สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับครูเปิ้ลนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลจะมาสอนเด็กๆ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับนิ้วนะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ชูมือขึ้นมาค่ะอ่าแล้วมานับตามคุณครูนะคะ ว่านิ้วเรามีทั้งหมดกี่นิ้วนะคะ อ่าชูมือขึ้นมาค่ะ อ่าเริ่มนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ามาต่อกันอีกนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านิ้วของเรามีทั้งหมดสิบนิ้วนะคะ อ่าเริ่มใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเด็กๆนับทั้งหมดสิบนิ้วแล้วนะคะต่อไปก่อนเข้าบทเรียนคุณครูจะมาร้องเพลงให้เด็กๆฟังนะคะ เรามารับฟังกันเลยค่ะ อ่าชูมือขึ้นมานะคะ นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีอ่ะต่อไปนิ้วโป้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อไปนิ้วอะไรคะ อ่านิ้วชี้ใช่ไหมลูกนิ้วชี้อยู่ในนิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีอ่ะ ต่อไป นิ้วชี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อไปนิ้วอะไรเอ่ยอ่านิ้วกลางใช่ไหมคะ อ่ะเรามาร้องเพลงกันต่อค่ะนิ้วกลางอยู่ในนิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีอ่ะต่อไปนิ้วกลางเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูกต่อไปนิ้วอะไรเอ่ยต่อไปนิ้วนางนะคะเรามาร้องเพลงร่วมกันนะคะนิ้วนางอยู่ในนิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีอ่าเด็กๆนิ้วนางผ่านไปแล้วใช่ไหมคะเหลือนิ้วอะไรเอ่ยอ่านิ้วก้อยใช่ไหมคะอ่ามาร้องเพลงค่ะนิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้ สุสบายดีหรือไรสุสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีอ่าเด็กๆค่ะเด็กๆด้วยร่วม ร่วมร้องเพลงกับครูไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาเข้าบทเรียนกันเลยค่ะ อ่าตัวอย่างนะคะ คุณครูมีนิ้วมาให้เด็กๆดูเห็นไหมคะนิ้วมือของเรานะคะอ่ามาดูกันเลยค่ะ ค่ะนิ้วนี้คือนิ้วอะไรคะอ่าเก่งมากเลยค่ะนิ้วนี้คือนิ้วโป้งนะคะนิ้วโป้งของเราต่อไปนี่นิ้วอะไรคะอ่านิ้วชี้ นี่นะคะนิ้วกลาง นี่นิ้วอะไรคะ นิ้วนางส่วนอันนี้ นิ้วสุดท้ายคือนิ้วอะไรเอ่ยอ่านิ้วก้อยนะคะ เห็นไหมคะนิ้วมือของเรามีทั้งหมดสิบนิ้วใช่ไหมคะมีนิ้วโป้งนะคะไหนนิ้วโป้งไหนคะ อ่านิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยนะคะทั้งหมดมีสิบนิ้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าวันนี้เด็กๆได้ฟังนิ้วมือของครูเปิ้ลไปเด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่าแล้วอย่าลืมให้พ่อกับแม่สอนให้เด็กๆนับนิ้วนะคะว่ามีนิ้วอะไรบ้างสอนตามคุณครูเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูครูเปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ